พลุงพลังอีกแล้ว ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
<laughs> วันนี้เราจะไปทำบุญรับต้นปีกันที่ศาลหลักเมืองค่ะทุกคน
ว้า
รีบเก็บของ
ที่ไหนคะ ที่จังหวัดอะไรนะ ที่กรุงเทพเหรอ
จังหวัดไม่นครปฐมบ้านเราเนี่ยแหละค่ะเป็นคนนครปฐมแต่ไม่เคยรู้เลย
โอ้
เอาจริง
โอ้ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
ไป ไปกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะสายไป
ที่กี่โมงละ
จะเที่ยงแล้ว <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะทุกคนห่างจากบ้านเราแค่ กี่นาทีคะ
เจ็ดนาทีค่ะ
ใกล้มาก
ใกล้แล้ว น่าจะเลี้ยวซอยข้างหน้า แต่ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่เคยรู้เลยว่ามันอยู่ใกล้แบบนั้นนึกว่าต้องแบบไปถึงนครปฐม แต่ว่าจริงๆเจน search ถูกแล้วใช่ปะเนี่ย
หนูคิดว่าถูกนะ แล้วก็เขาก็จะมีให้เตรียมเป็น อะไรนะผ้าใบสี เตรียมส้ม แล้วก็น้ำชาค่ะ
เอาเอาออกมาแล้วใช่ปะเนี่ย
เอามาแล้วค่ะอยู่หลังรถ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าที่นู่นจะเป็นยังไง ไม่มีป้ายหรอ
ไหน
ไหนอะ หนูได้แล้ว
อ๋อขอโทษมาก ขออนุญาตนะคะ ขอโทษนะคะ เออเล็ก ไอ้
ไหนอ่ะ
เนี่ย ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แต่คนก็คิดว่าต้องไปที่กรุงเทพเนาะหลักเมือง
ไม่อาจจะมีหลายที่ก็ได้นะ
นู่น ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เราเตรียมอุปกรณ์เข้าไปไหว้กันนะคะ ก็จะมีดอกดาวเรือง
อุปกรณ์ ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเตรียมอะไร
เอ้ยไม่ไหว ของ
เตรียมของพอไม่ใช่อุปกรณ์
ลูกพลับ แล้วก็ส้มนะคะส้ม
ส้มนี่เยอะมาก ช่วยถือ
น้ำชานะคะ เราก็ไม่ได้ชงเราก็ซื้อเป็นสำเร็จมาเลย ก็ผ้าสามสี เอาไปเลยนะคะส้ม
เข้าไปเลย
เราเข้าไปข้างในกัน
แดง
แต่พวงมาลัยหนูเอามา
เอามากี่พวงอ่ะ
หลายพ ห้าพวง
เนี่ยเนี่ยใส่จานเดี๋ยวไปดูจานก่อนว่ามันมีห้าใบ
พวงมาลัยก็ต้องใส่จานใช่ไหม
เออใส่ไปด้วยกันกับส้มก็ได้วาง
อ๋อ
เดี๋ยวไปหยิบจานให้
ขอบคุณค่ะ
จานให้มัน
เขาให้จานส้ม ห้าลูกห้าที่
พวงมาลัยก็ต้องห้าพวงพวงละหนึ่งที่หรือเปล่า
ใช่ก็ เราซื้อมาห้าไหม
ไม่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 ใช่พวงมาลัยก็ตามพวงมาลัยก็แค่จุดเดียว
เราซื้อมาห้า เขาบอกห้าเมื่อกี้
เหรอ ก็ไม่พอก็ซื้อของที่นี่ก็จะมีของเตรียมไหว้เหมือนกันถ้าเราไม่ได้เตรียมมาเราก็มาซื้อที่นี่ได้แต่อันนี้เราเตรียมมา
ที่นี่ก็มีใช่ ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนกันเลย
ก็เอาอะไรมาไหว้ก็ได้หมดแหละแล้วแต่เออแล้วแต่เรา
อ๋อ
เราเตรียมมาแล้วก็ เอาเหรอ
จะไปวัดเลย อันนี้เลยใหญ่ไปเลย
พอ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  นี่ไงอย่างนี้ก็ได้
นี่ไงคะอ้วน อ๋อยังไงก็ได้ค่ะ ปลา
แต่น้ำมันขึ้นนะวันเนี้ย
น้ำขึ้นวันนี้น้ำเยอะ
อืม อืม
แต่หนูไม่พอหรอกหนูต้องซื้อมาต้องซื้อ คนละสอง
อืม
แต่นี่มีอันเล็ก มันใหญ่ไม่พอ
คนละชุดอ๋อซื้อมาเยอะ
ถูกไหม
นี่สีอะไรสามสี
สามสีก็สี่สีไง
ก็นี่แหละครบแล้วแหละที่ชุดชุดสีเนี้ย
เพราะว่าอันนี้มันอันเล็ก
อืมเอาใช้อันใหญ่ดีว่า ผูกเสาอะ นั่นแหละเอามาแล้วก็นั่นแหละเอาไปผูกก็เนี่ยเอาไส้วางไปเนาะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ซื้อมาแล้วก็
อันนี้อ่านในเน็ตเอาไม่รู้เรื่องจริงใช่ไหม
แล้วมีมีถ้วยใส่อันนี้ไหมคะ
แล้วน้ำชานี่หนูต้องเท อ๋อหนูต้องไปเอาค่ะก็คือไปเอาข้างใน
อ๋อ
ไปเทข้างใน
เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้ว
ไว้ตรงเนี้ยก่อนแล้วเดี๋ยวยกเข้าไป ตั้งให้แล้วก็ไปบอกเขาว่ามีน้ำชามาจะวัดน้ำชาข้างนอกให้ สามสามถ้วยจะไปเอาให้ก่อนสามถ้วยก็ได้ ตั้งข้างนอก ยกไปวางให้ก่อนไหม
มี ครบยัง
เดี๋ยว
ครบแล้วสิบอัน
น้ำชาก็ต้องไอ้นี่เหรอคนละคนละชุดใช่ไหม
ใช่
อ้วนพวงมาลัยต้องซื้ออีกป่ะคะ
ไม่ต้องแล้วก็ได้ค่ะเขาบอกว่าไปไหว้ข้างในเลยทีเดียว
อ๋ออันนี้หนูถือไปไว้ข้างในใช่ไหมคะ
วางไว้ตามที่นี่แล้วค่อยปักธูปทีหลัง
แรกล่ะ
จุดแรกค่ะ
หนูก็ต้องไป
ห้า ห้าก็เอาธูปกระเทียมจ้ะ
ถวายเงินตรงนี้ก่อนเนาะ
จ้ะ
<laughs>
เอาทูบ
ธูปคนละหนึ่ง
กำหนึ่ง
หนึ่งกำ
อันนี้เป็นจุดแรกนะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะ ศาลเทพพยดาฟ้าดินนะคะ เดี๋ยวเราเอาส้มวาง อันนี้ส้มเป็นห้าลูกนะคะ แล้วเราก็จะจุดธูปก่อน ตรงนี้เราจะปักห้าดอกนะคะทุกคน
แต่จุดทีเดียว
จุดทีเดียวเลย อันนี้เราไหว้เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไป
ปิดทอง
ปิดทองแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงกันนะคะ
แล้วก็ แล้วก็ ผูกผ้าสามสี
ผูกผ้าด้วย
อันนี้ก็เป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ จุดแรกเสร็จแล้วเราก็จะไป ปิดทอง แล้วก็เป็นผ้าสามสี เราไปไหว้จุดสุดท้าย อันนี้ไม่ได้เอามากินนะ เอามาไหว้
<laughs>
แต่ก็ใกล้อยู่นะ แต่ก็ร้อนนิดนึง
ไม่ไกลหรอกค่ะแค่นี้เอง ทุกคน อันเนี้ยเป็นจุดที่หกกับจุดที่เจ็ดนะคะ ที่เรามากัน
เชิญค่ะ
หนูมีส้มมา
ได้ค่ะ ทำให้ เจ้าพ่อขอให้รวยๆเฮงๆนะสุขภาพแข็งแรง
ขอ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
จ้า ปังปัง
ปังๆ เงินเข้ามือซ้าย เงินเข้ามือขวาค่ะ
น้องข้างในเขาบอกเปล่าว่าตาย พี่มีสมาธิมีสติ
ใจเย็นๆ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยล่นมาเอง
สม่ำเสมอดิ สามเลขเลยเป็นไงรอบนี้ เอาแล้วได้แล้ว
อืม ห้ามให้ดูเขาไม่ให้ดู
เออ
ขอให้โชคดีนะคะให้แข็งแรง
เดี๋ยวเรา กลับไปลาของไหว้ ไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนะคะทุกคน
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขึ้นรถ
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ค่ะ
สีขาวเหมือนกันเลย
ค่ะ
อันนี้เราไปทานให้หายเจ็บหายป่วยรวยรวยเฮงเฮงนะคะสาธุ
ค่ะเดี๋ยวเราเอาไปแจกนะคะ
เอาไปแจกด้วย
อ่าให้ให้คุณป้าถาดหนึ่ง
ไปแจก
ให้คุณป้าก็ได้
ไม่เป็นไรอยู่นี่เดี๋ยวก็หยิบกินได้ไม่เป็นไร
อืม
หนูกลับไปเลยลูก
มันเยอะ
เยอะเยอะก็อืมขอค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ไงให้คุณป้าถาดหนึ่งค่ะ
อืมเยี่ยม
<laughs> อะไรอ่ะ
ตอนแรกว่าจะไปให้อาหารปลาไปเจอคุณป้าขายผักบุ้งเดี๋ยวไปดูกัน
อะไรอาหารปลาเต็มเลยนะ
เมื่อก่อนป้าหนูก็ทำแบบ
อาหารอาหารปลาลอยเต็มเลยปลาน่าจะอิ่มแล้วล่ะ
จะบอกว่าเมื่อก่อนป้าหนูก็ทำแบบนี้นะปลูกผักบุ้งไว้หน้าบ้านแล้วก็ขายกำละสิบบาทได้โคตรเยอะ
ไป ซื้อกลับไปฝาก แม่
อันนี้ขายเหรอจ๊ะ
โอ้โห โอ้โหกำละห้าบาท อ้าว
อ๋อเดี๋ยวหนู
มีถุงเรามีถุงเรามีถุงหลังรถไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอาถุงหนูก็ได้
ไปแกงเทโพ
อันนี้คือผักบุ้งพันธุ์ผักบุ้งพันธุ์ใช่ไหม
ผักบุ้งไทย
กำละห้าบาท
โอ้นี่ขนาดกำเล็กหน่อยนะ
<laughs>
ป้าบอกว่าวันนี้กำเล็กหน่อยนะหนู ปลูกเองเหรอคะเนี่ย
เขาเขาปลูกเขาไว้ในท้องนั่นแหละ
กำละห้าบาทนะคะคุณป้าขายอยู่ที่ตลาด
ไม่
ไม่ใช่คุณป้าขายอยู่ที่ท่าน้ำ ศาลหลักเมือง แวะมาได้เลยอันนี้ป้ากำลังออกช่องอยู่นะคะเนี่ยป้ากำลังอยู่ในกล้องอยู่
ป้าหันมานิดนึงจ้ะ เย
นี่
้
อันเท่าไหร่สิบกรัม
สิบกรัม
งามมาก
ใจบุญจังเลยเนี่ยใจบุญจังเลยค่ะเนี่ย
ผักบุญผักบุ้ง
วันนี้วันนี้ทำบุญทำทานใช่ปะ
ใช่
อ่า
ผักบุ้งแม่น้ำงามมากเลยอ่ะ ไม่มีสารพิษนะคะ
แต่น้ำ
ไม่มี
มีข้อแม้ว่าน้ำต้องดี
แล้วดีไหม
น้ำต้องดี
ดีถ้าน้ำไม่ดีต้องดีอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าน้ำไม่ดีก็มองกระเท่งหมด
โอ้อันนี้ปลูกเองเหรอจ๊ะคุณป้า
<laughs>
คนเจ้าของเขาปลูก คนพิการนำเดินไม่ได้ แต่ว่ามัน
อ๋อเหรอ
แต่ลงเรือนะเขาคานเขาคานลงไปได้
อ๋อ
ถ้าไม่มีเรือเขาก็เก็บไม่ได้นะเพราะว่าเขาเดินไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วป้าก็ไปเอามาเหรอมาช่วยเขาขาย
เขาเขาเอามาจอดแต่เราตรงนี้มันก็ขึ้นไม่ได้ มันต้องมาจอดตรงนู้น
อืม
เขาก็เลยไม่ไม่ได้ไปนั่งขายหน้าศาล
อืม ป้าค่ะ ห้าสิบบาท สี่สิบ ห้า
ขอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขายให้หมดไวๆ
ขายหมดไวๆนะคะ
<laughs>
โชคดีนะลูก
ค่ะสาธุ
ปรารถนาลูกสาธุ อีกคนด้วยนะอีกคนก็รอน่ารัก
อยากซื้ออีก
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
คุณป้าว่าอะไรนะ
ป้าบอกว่าอีกคนนึงสวย อีกคนก็หล่อน่ารัก แล้วจะซื้ออีกป้าบอกพอแล้ว
ทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นค่ะ
ทำกับข้าวไม่เป็น
ป้ารู้ได้ไง ป้าดูจากอะไร
<laughs>
Oh no! เขาบอกว่า สวยแบบเนี้ยทำกับข้าวไม่เป็นซะหรอก
เด็กเขาบอกว่าเด็กสาวๆสมัยนี้ทำกับข้าวไม่เป็น
เออ
ไปค่ะกลับบ้าน
กลับบ้านพร้อมผักบุ้ง เอาไปทำทาน เอาไปแจกคนอื่นต่อไปนะคะ
ลุย
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาลาผลไม้กันที่จุดที่หกและจุดที่เจ็ดนะคะ
อ่าพี่ไม่ลงได้ไหม
ได้
<laughs> ร้อนแล้ว
เดี๋ยวขอทีมงานลงมาถ่ายรูปด้วยนะคะ ทีมงานเชิญค่ะ
อ๋อไม่มีนะคะมโนค่ะดีไหมคะวันนี้
ดีมากเลยค่ะ เวลาที่เราไปลาของไหว้พี่เขาก็เอ้ยคุณป้า คุณป้าคุณยายก็จะแบบให้พร ให้เราสุขภาพแข็งแรง ให้เรารวยๆเฮงๆ แล้วก็กลับมาทำบุญอีก
ดีเนาะได้พรเยอะมากเลย
พี่ๆทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยน่ารักมากเลยนะ เออ น่ารักชอบ
วันนี้เราก็ต้องจบคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ
ใช่ ค่ะ
ขอให้ปีนี้เราไหว้เราไหว้กันตั้งแต่ต้นปีใช่ป่ะมกราก็ขอให้ปีนี้ทั้งปีเรามีแต่ความสุขความเจริญ
ใช่ มีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามช่องของเรารวยๆเฮงๆ ตลอดปีตลอดไป
เย้
ผักบุ้งผักบุ้งผัดผัดผัดผักบุ้ง <laughs>